สวัสดีค่ะพบกับเราสองคนอีกแล้วค่ะในรายการวัยใสวาไรตี้นะคะซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะพี่พิงค์
ค่ะ อยู่กันที่ Rosario Oasis Resort ค่ะ ซึ่งวันนี้พวกเราจะพาไปรีวิว
อืม
รีสอร์ทเปิดใหม่กัน เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ ว่าข้างในจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ
ป่ะตามมาเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในโซนห้องนอนแล้วเนาะซึ่งเป็นห้องนอ่นที่ใหญ่มากดูเลยค่ะ
ใช ใช่แต่บรรยากาศดูอบอุ่นมากค่ะเพราะมีเตียง
ใช่
king size สำหรับสองที่นอนแล้วก็แบบเตียงดูนุ่มมากแล้วก็การตกแต่งเป็นเหมือนกับผสมผสานระหว่างแบบหลายๆชาติรวมกันเลยแล้วก็ดูไฟสวยงามมาก
ใช่ ใช่ไฟสวยมาก
เออแล้วก็มีกระจกนะคะแบบว่าตื่นมาก็ส่องดูตัวเองได้อาจจะตกใจนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรกระจกบานใหญ่จริง
เดี๋ยวตามไปดูโซนข้างในกันดีกว่าค่ะ ที่เป็นโซนห้องน้ำเนาะ เดี๋ยวพาไปดูกันเลยค่ะ
ใช่
ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ห้องน้ำนะคะ ดูเลยค่ะว่าแบบห้องน้ำสวยมาก ใหญ่ด้วย แล้วก็มีอ่างอาบน้ำตรงนี้ข้างในนะคะ แล้วก็เป็นส่วนของนี่ที่อาบน้ำค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ เขาก็จะมีไดร์เป่าผม มีอะไรให้เต็มเลยเนาะเนี่ย ก็สามารถมาแต่งหน้าตรงนี้ได้ เขาก็จะแยกโซนกับโซนข้างในห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปชมห้องต่อไปกันดีกว่าค่ะ เบนรออยู่ที่ห้องครัวนู่นเลย ไปกันเลยค่ะ
นี่ทุกคนและตอนนี้คือบรรยากาศของห้องครัวนะคะเบนพามาห้องครัวแล้วคือห้องครัวเขาใหญ่โตมโหฬารมากดูบรรยากาศหรูหราหมาเห่าก็คือเขาจะมีเตาแก๊สให้มีอยู่3หัวเลยแล้วก็มีพวกแบบตู้เย็นมีตู้เก็บของเยอะแยะมากมายแล้วก็มีพวกซิงค์ล้างจานอะไรอย่างนี้คือสะดวกมากใครมาก็คือสามารถมาทำครัวได้สำหรับครอบครัวใหญ่ๆที่แบบอยากมาปิกนิกทำกับข้าวกินกันเล่นๆนะคะแล้วก็มีโต๊ะเป็นโต๊ะเหมือนเซตน้ำชาให้แล้วก็มีโต๊ะรับประทานอาหารอยู่ตรงนู้นคือว่าสวยมากจริงๆ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรีวิวห้องวิลล่าสวยงามมากๆเลยเนาะ
บรรยากาศน่าอยู่ใช่ แต่ว่าบรรยากาศห้องยังไม่จบเท่านี้นะคะ เพราะว่าเขายังมี facility อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำหรือว่าวิวทุ่งนาเขียวๆ แบบกว้างใหญ่ที่แบบ
ใช่ค่ะ
เหมือนเราได้มาพักผ่อนจริงๆ เดี๋ยวแล้วก็วันนี้พวกเราสองคนนะคะ ได้รับเกียรติพิเศษมากจากทางเจ้าของของ Rosario Oasis Resort ค่ะ เขาให้เรามาเป็นงานร่วมงาน
ค่ะ งาน Opening Party ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ซึ่งงานนี้นะคะจะได้รับเกียรติจากเชฟพีทใช่
พีช
ซึ่งเราจะได้รับประทานอาหารแบบ
เชฟพีชออสฟอร์
chef's table อีกแล้ว ซึ่งจะมีเมนูอะไรบ้างไปรอชมกันเลยค่ะ
ค่ ตอนนี้นะคะ พวกเราสองคนก็อยู่กับพี่ๆ แล้วก็เจ้าของโรงแรมที่นี่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันนิดนึงดีกว่าเนาะว่าคอนเซปต์ของที่นี่อะค่ะ เขาเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ So what is the concept here?
我们这儿的主题 idea 是什么？
我们这边的主题主要是希望是一个女生很喜欢的地方，这里有很多鲜花，很多很漂亮的东西，很多音乐，就是一个美的地方，美。
Here gonna full of flowers, curtains. All the ladies. She hope every ladies would like it. This here is like place that fulfill ladies' favors stuff and full of music here.
อืม ค่ะก็ที่นี่ตั้งใจจัดจะให้เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยดอกไม้แล้วก็มีผ้าม่านคลาสสิกสวยๆนะคะแล้วก็จริงๆเนี่ยตั้งใจออกแบบเพื่อให้ผู้หญิงชอบโดยเฉพาะคือถ้าผู้หญิงมาที่นี่เนี่ยจะต้องชอบมากแน่
คือมี plan ที่จะทำเป็นสวนดอกไม้อะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ๆใช่
จะต้องเป็นไฮไลท์อีกที่หนึ่งเลยนะคะ ที่ผู้หญิงทุกคนจะต้องแวะเวียนมาถ่ายรูปสายโซเชียลก็ต้องมาที่นี่เลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
เห็นว่าวันนี้เป็นการรับประทานอาหารมื้อค่ำแบบ
ค่ะ
chef's table ใช่ไหมคะคอนเซปต์อาหารวันนี้เป็นไงบ้างคะ
Is the concept of today's event.
今天的我们有什么主题吗？我们给大家带来什么样的 idea 吗？
今天主要是我们的朋友来一个聚会，然后我们主题呢是希望大家可以看到是我们的酒店第一次的活动，
嗯。
所以呢希望大家可以看到很多就是更美的东西，然后进行一个合作。
This is the first event that we put on this new branding of our mansion. So we hope like we invite all of our friends to come here to share ideas, to bring more business plans, to have a more cooperation.
ก็จริงๆแล้วเนี่ยงานนี้เนี่ยเป็นงานแรกตั้งแต่ที่เราทำรีสอร์ทกันมาจุดประสงค์ก็คือเราต้องการจะให้เพื่อนๆคนรู้จักแล้วก็คนที่คาดว่าจะมี cooperation ด้วยกันข้างหน้าในอนาคตมาคุยกันมาแลกเปลี่ยนความเห็นแชร์ไอเดียแล้วก็มี chef's table คัดสรรอาหารสุดพิเศษมาให้ทุกคนที่มากันในวันนี้ค่ะ
ก็เห็นได้ว่านะคะที่เนี่ยนะคะเหมาะที่จะเป็นอีกที่หนึ่งเลย ที่ให้ทุกคนมาท่องเที่ยวเยี่ยมชมเนาะอาจจะไม่ได้มาแบบพักผ่อนอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะอาจจะมาเที่ยวมาทานอาหารหรือเยี่ยมชมบรรยากาศรอบๆนี้ก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะใกล้ได้เวลาอาหารมื้อค่ำของพวกเราแล้วค่ะพวกเราทุกคนขอลาไปทานอาหารมื้อค่ำก่อนนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวตามไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ได้เมนูแรกมาแล้วค่ะ เชฟบอกว่ามันคือปลาแมคเคอเรลแล้วก็ด้านบนอ่ะจะเป็นฟากัวหรือกัวฟา <laughs> ถ้าใครรู้ว่ามันชื่ออะไรคอมเมนต์ข้างล่างนะคะเบนเบอร์ไปแล้วเมื่อกี้แล้วก็มันจะมีดอกไม้อยู่ด้านบนแล้วก็จะมีใบเมเปิลด้วยซึ่งเชฟบอกว่ากินได้ทั้งหมดเลยเดี๋ยวจะไปชิมให้ดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงค่ะ
ค่ะสำหรับจานต่อไปนะคะ ก็ได้มาเสิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือเป็ดนะคะ บอกเลยนะคะว่าเป็ดเนี่ยค่ะเป็นไม้ตายของเชฟพีทเลยค่ะ บอกเลยว่ามันแบบดีมากๆเนาะแล้วก็เมนูนี้นะคะเขาเสิร์ฟเป็ดนะคะ กับซอสนะคะ แล้วก็มีซอส passion fruit ก็มีท็อปปิ้งด้วยผลไม้ต่างๆ เดี๋ยวลองไปชิมกันเลยค่ะว่าเมนูนี้จะเด็ดขนาดไหนไปชิมกันเลยค่ะ
ทุกคนคะตอนนี้เราได้เมนูหลักเมนูที่3มาแล้วค่ะ ซึ่งเป็นเมนูเนื้อ brisket ซึ่งเขาบอกว่าตุ๋นมาแบบข้ามคืนเลย แล้วก็หมักกับซอสมะเขือเทศเข้มข้นอะไรสักอย่าง แล้วก็อยากให้ดู จานใหญ่อย่างนี้เลย ซึ่งทานคนเดียวไม่ไหวแน่ๆค่ะ หรือหนูกับพี่พิงค์สองคนก็ไม่ไหวแน่ๆค่ะ เพราะฉะนั้น
แต่ว่ากลิ่นมันยั่วยวนมากๆจริง
อันนี้ ใช่ๆดูชิ้นหนึ่งคือแบบชิ้นขนาดนี้เลยอะได้แบบมาเต็มถาดอย่างนี้นะคะแบบว่าบึ้มมาก เพราะฉะนั้นพวกเราจะเอาถาดหนึ่งเนี่ยมาแชร์กันได้แบบ4-6 คนเลยจานเนี้ยแล้วก็เขาเสิร์ฟคู่กับ มันฝรั่งเหมือนเป็นมันฝรั่งกิวอะไรสักอย่างอะมาทานคู่กัน หน้าตามันคล้ายๆกับอะไรนะ มัสมั่นเหมือนกันเนาะไม่ใช่มัสมั่นอะไรนะแกงเมืองอะแกงฮังเลอะ
อืม ดีมาก
หอมหอมหอม
นุ่มค่ะ ไม่เหนียวเลย
อืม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 
This is a man
ไม่มีคำพูด ดู react เอาเองนะคะ แล้วก็ กินกับมันฝรั่ง ดี ไม่มีอะไรจะพูดแล้วค่ะ <laughs> ไปที่อื่นแล้วค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้เบนได้ดึงตัวหนึ่งแขกคนสำคัญในงานมานะคะ นั่นก็คือพี่ติ๊กช่อม่วงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยค่ะว่าบรรยากาศในงานเป็นไงบ้างคะ
วันนี้อบอุ่นมากเลยค่ะ น่ารักค่ะ ทั้งทีมผู้บริหารที่นี่นะคะ น่ารักมากที่สุด อาหารอร่อย
ใช่
เราโชคดีด้วยเนาะ ฝนไม่ตก
ใช่ค่ะฝนไม่ตก
ค่ะ
อยากจะสัมภาษณ์ว่าถ้าสมมติว่าจะมาจัดงานแต่งงานที่นี่พี่ติ๊กมีความเห็นว่าไงบ้างคะ
บรรยากาศ
ที่นี่ที่จริงแล้วก่อนหน้านั้นนะคะ พี่ติ๊กเองก็เคยมาจัดอยู่ 2-3 งาน บรรยากาศน่ารักค่ะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร พื้นที่เป็นส่วนตัวก็มีธรรมชาติแวดล้อมไปด้วยทุ่งนาสวยงาม
ค่ะ
มีบริเวณสระว่ายน้ำด้วยนะคะ เป็นส่วนตัวค่ะ
คือบรรยากาศเหมาะมากๆสำหรับการมาจัดงานต่างๆนะคะรวมถึงงานแต่งงานด้วย เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเบนกับพิงค์จะแบบว่ามีงานในอนาคตก็ติดต่อพี่พิงค์ได้ติดต่อพี่ติ๊กได้
ใช่ค่ะต้องรบกวนพี่ติ๊กด้วยนะคะ ให้พี่ติ๊กเป็นคนจัดงานให้ด้วยเลย
ใช่ไหมตอนนี้มี
ยังไม่มีแฟนเลยค่ะ
โอ้ ย
คนคุยก็ยังไม่มีเลยค่ะพี่ติ๊ก
บอกเบอร์ไหม
เอ้ยหลังไมค์ก็ได้ค่ะ
บอกเบอร์ไหมศูนย์อะไรสักอย่าง
096ตึ๊ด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 นะคะ
นะคะ
ขายเก่ง
ตอนนี้สถานที่ดีๆ อาหารพร้อมดนตรีเพราะมีแล้ว
ค่ะ
ใช่
นะคะ planner มีแล
มีแล
มีแล้ว
้ ว
้ว
ค่ะ เป็น planner
เจ้าสาวมี
อ่ะยัง
มี
แล้ว
ค่ะ
เจ้าสาวมีแล้ว
อ่ะยังไม่มีเจ้าบ่าวนะคะ
ตอนนี้ขาดอยู่หนึ่ง เจ้าบ่าวใช่ไหมคะ
เดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ใต้นี้ค่ะสองคนเลยค่ะ
สองคนเลย อ๋อเหรอเออ
ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวก็ของหวานก็กำลังจะมาแล้วเนาะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้พี่ติ๊กค่ะ ช่วยฝากเพจหรือช่องทางการติดต่อหน่อยเผื่อมีใครอยากจะแบบจัดงานแต่งงานค่ะ
ค่ะ ฝากด้วยนะคะ พี่ติ๊กช่อม่วงค่ะ สามารถ search ในเพจได้ก็คือช่อม่วง Wedding Planner นะคะ
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตามหาความหวานกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ชีวิตขาดหวานค่ะช่วงนี้
ชีวิตขาดหวานใช่ไหมคะดังนั้นนะคะ Wedding Planner มีแล้วสถานที่มีแล้วนะคะ
ใช่ชีวิตขาดหวานค่ะ ค่ะ
อาหารอร่อยมีครบนะคะ ขาดแต่เจ้าบ่าวค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปตามหาความหวานกันนะคะ
ค่ะ ไปกันค่ะ
ค่ะ
และนี่คือจานสุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะ คือเมนูของหวานมันคือวานิลาพานาคอตต้ากับซอสอะไรสักอย่างราสเบอร์รี่สตรอเบอรี่ rose water แล้วก็อะไรก็ไม่รู้
ราสเบอร์รี่ซอส ราสเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ลิ้นจี่
ราสเบอร์รี่ด้วยลิ้นจี่ด้วยใช่คือ
rose water
แล้วโรยด้วยอะไรก็ไม่รู้ค่ะหน้าตาน่ากินมากดูดีมาก ส่วนรสชาติจะเป็นยังไง
ตามไป
อีกแป๊บหนึ่งค่ะ <laughs> ใช่ตามไปชมหลังจากที่ทานแล้วค่ะเดี๋ยวจะรีวิวให้ฟัง
ตามไป เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน เห็นบรรยากาศงานในวันนี้แล้ว แล้วก็หน้าตาอาหารแล้ว หิวกันบ้างไหมคะ หรือว่าอิ่มไปกับเราแล้ว
คือตอนนี้พวกเราอิ่มกันมากๆ
ใช่ค่ะ ส่วนถ้าใครนะคะ หิวอยู่แล้วก็อยากทานดู แนะนำให้ว่าให้ไปร้านอะไรคะเบน
พี่ชอบซอค่ะร้านของเชฟพีทอยู่ตรงวัดอุโมงค์ค่ะ
ค่ะ
ไปเชอะไปชิมกันได้
ใช่ค่ะ ส่วนถ้าใครนะคะ ที่ไม่ได้อยู่จังหวัดเชียงใหม่ แนะนำให้ไปดูที่ไหนคะเบน
ที่ไหนคะ
ที่ไหนอะ
ที่ไหนอะ
เอ้า
YouTube
YouTube ค่ะ YouTube เขาฟูดนะคะเป็นช่องของเชฟพีทค่ะ
ใช่ใช่ใช่ชื่อ ใช่ข้าวฟูด ใช่
แล้วก็วันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอขอบคุณสถานที่มาก ๆ เลยนะคะ
ใช
แล้วก็ขอบคุณคุณหญิงคุณซันนี่มาก
่
ๆ เลยที่ชวนพวกเรามาเป็น guest ในวันนี้นะคะ
ใช่พวกเรารู้สึกเป็นเกียรติและดีใจมากๆเนาะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในงานนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ได้เจอแบบตัว top ของเชียงใหม่ทั้งนั้นเล่ย
เราเซเลบ ใช
ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้เจอพวกพี่ ๆ เนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ ยังไงวันนี้พวกเรานะขอตัวลากันไปก่อน แอบอยากไปกินพานาคอตต้าเพิ่ม ค่ะ เดี๋ยวยังไงนิ้งกับเบนขอตัวลาไปก่อนนะคะ
<laughs> โอเค
ค่ะ
อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กับช่องวัยใสวาไรตี้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้พวกเราไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย